ประเด็นในส่วนของทุเรียนวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมต้องอธิบายเกี่ยวกับการพัฒนาหรือการเจริญเติบโตของผล คือหลายท่านเนี่ยนะครับมีความกังวลมากและค่อนข้างจะเครียดพอสมควร ก็คือหลังจากที่ ดอกทุเรียนเนี่ยเขาได้ผ่านการบาน แล้วก็ในช่วงของการบานนั้นปรากฏว่าเขาไปกระทบกับสภาวะอากาศที่หนาวเย็น แล้วเราก็ไม่รู้ว่าดอกเขานั้นได้รับขบวนการผสมเกสรติดหรือไม่ติด ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนก็คือว่า ในการพัฒนาการนั้นเขาแบ่งออกเป็นหลายช่วงๆโดยละเอียดเลยนะครับ กระบวนการเจริญเติบโตในเรื่องของกระบวนการผสมเกสรเนี่ยเขาใช้เวลาสามวัน คือจากดอกบาน ดอก เฉพาะดอกตัวนั้นเท่านั้นนะครับ ดอกไหนบาน ถัดไปเจ็ดสิบสองชั่วโมงเป็นกระบวนการผสมเกสร เพราะในกระบวนการผสมเกสรตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าณวันนั้นเนี่ยเขาไปกระทบกับอุณหภูมิสักสิบแปดองศาสิบเจ็ดองศาสิบหกองศามีผลทันที แต่เขาไม่ได้ร่วงนะครับเขาจะไม่ร่วง เราไม่รู้เลยว่าเขาจะติดหรือไม่ติด ถัดจากสามวันมานะครับก็จะมาถึงช่วงอีก ประมาณ สี่วัน ถึงห้าวัน ในช่วงนี้เราก็จะเริ่มพบว่าหางแย้เริ่มที่จะไหม้เข้าไปไหม้เข้าไปไหม้เข้าไป ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะติดหรือไม่ติด เพราะมันเป็นช่วงของสัปดาห์แรก แต่ถ้าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์จะรู้ดีครับว่ามันติดหรือไม่ติดคือดูจากอะไรดูจากก้านเกสรตัวเมีย ถ้าก้านเกสรตัวเมียเนี่ยเขาค่อยๆแห้งเข้าไปยังเป็นก้านเขียวค่อยแห้งไปอย่างช้าๆตรงนี้ตอบได้เลยครับว่าติดแน่นอน เพราะฉะนั้นในจังหวะตรงนี้เนี่ยกำลังเป็นชูในช่วงระยะของการแข่งขันการเจริญเติบโต ระหว่าง ดอกที่ได้รับการผสมกับดอกที่อาจจะไม่ได้รับการผสมดอกที่ได้รับการผสมเกสรเนี่ยเขาก็จะดึงพลังงานมาเลี้ยงตัวเองตัวเองก็จะพองขึ้น และเราก็จะเห็นชัดเจนในสัปดาห์ที่สองหลังจากดอกบาน เพราะฉะนั้นในจังหวะตรงนี้นะครับถ้าใครให้น้ำดี เราจะพบว่าผลที่ได้รับการผสมเกสรเขาก็จะพองออกเร็ว ผลที่ไม่ได้รับการผสมเกสรเขาก็จะสลัดร่วงเร็ว ในกรณีที่จะผิดพลาดหรือเกิดปัญหาตัดสินใจไม่ได้ก็คือในช่วงอากาศหนาวเย็นเนี่ยการสลัดผลเขาจะน้อย เพราะฉะนั้นถ้าการให้น้ำถูกต้องมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่จะสลัดหางแย้ออกได้ เช่นเดียวกันนี้ประเด็นต่อมา ในระยะที่สองครับก็คือระยะของการพัฒนาผลความหมายก็คือจาก สัปดาห์ที่สองของดอกเริ่มบานเราก็จะเริ่มพบแล้วว่าผลของทุเรียนจะเบี่ยงออกมาชัดเจนส่วนที่ติดก็คือเบี่ยง เบี่ยงแล้ว ก็จะแยกตัวออกจากกันอีกว่าในหนึ่งกลุ่มช่อดอก มันจะมีลักษณะของผลที่แยกตัวออกจากกัน ก็คือผลที่จะสวยก็จะพองโตมาอย่างรวดเร็ว ผลที่ได้รับการผสมเกสรที่ไม่ดีนักก็อาจจะยังชะงักคือการเจริญเติบโตอาจจะช้า และในกรณีเดียวกันผลที่ได้รับการผสมเกสรที่ดีก็จะ มีรูปทรงที่ดี คือสมบูรณ์ และในขณะเดียวกันผลที่ไม่ได้รับการผสมหรือได้รับการผสมเกสรที่ไม่ดี เขาก็จะแสดงอาการ บิดงอหรือบิดเบี้ยวโดยเฉพาะโคนใหญ่ปลายบิดนี่คือใช้เวลาตรงนี้นะครับประมาณสองสัปดาห์สิบห้าวัน พอผ่านสองสัปดาห์สิบห้าวันไปแล้วตอนนี้เรารู้แล้วครับว่าติดแน่นอน ทีนี้พอติดแน่นอนแล้ว เราก็จะต้องดำเนินการคัดแยก ส่วนที่เราต้องการเอาไว้ในผลสวยงามกับส่วนที่เราไม่ต้องการคือเอาไว้ ผลที่ไม่ดีผลที่บิดเบี้ยวผลที่งอผลที่ชะงัก เราก็เอาออก โดยเอาเฉพาะผลที่ไม่สวยออกผลที่สวยเก็บไว้ทั้งหมด และยิ่งในลักษณะของการเก็บผลไว้นี้ เราต้องมองอีกประเด็นหนึ่งนะครับว่า ถ้ากรณีที่เป็นทุเรียนต้นใหญ่ กิ่งใหญ่ เรา ไว้อย่างไรก็ได้ ให้ไว้เป็นผลเดี่ยวก็ได้ผลคู่ก็ได้ผลกลุ่มก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นปลายกิ่งหรือโคนกิ่ง ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ให้ไว้เป็นกลุ่ม จำไว้เลยนะครับว่าถ้าเป็นทุเรียนกิ่งใหญ่ให้ไว้เป็นกลุ่มก่อน ถ้าเป็นทุเรียนที่อยู่ปลายกิ่งให้ไว้ผลเดี่ยว แต่ต้องเป็นรุ่นเดียวกัน ถ้าเป็นทุเรียนสาว ผมย้ำเลยนะครับว่าถ้าเป็นทุเรียนสาวที่เพิ่งให้ลูกใหม่ๆท่านต้องไว้ลูกคู่ลูกหามเลยครับอย่างน้อยต้องไว้ สองถึงสี่ ผล ห้าผลหกผลเอาไว้ก่อนครับ คือความหมายว่าเอาลูกสวยไว้ทั้งหมด แล้วก็ให้เหลือผลไว้ตรงนั้นเนี่ยอาจจะสอง สี่ สอง สาม สี่ ห้าก็แล้วแต่ จะไม่มีการไว้ผลเดียวโดยเด็ดขาด ต้องไว้ลูกคู่ลูกหามเอาไว้เป็นหลัก ถัดจากนั้นไป เราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยละ ถามว่าใส่ปุ๋ยทำไมเพราะถัดจากนี้ไปใบอ่อนมันจะมานะครับเดือนกุมภาพันธ์นี้ผมเชื่อว่าใบอ่อนมาแน่นอนจากความเสียหาย ดังนั้นในช่วงนี้ เราก็จะพัฒนาไปอีกหนึ่งเดือนเต็ม มาบวกกับ ที่ผ่านมาแล้วสองสัปดาห์คือสิบห้าวันรวมแล้วเป็นสี่สิบห้าวัน ผลก็จะต้องโตกว่าไข่ไก่ขึ้นไปจนกระทั่ง ขนาดก้นแก้ว จังหวะตรงนี้ เราก็จะเริ่มฉีดปัจจัยบำรุงผล โดยไม่ต้องเกรงใจใครแล้วนะครับ ความหมายกำลังว่าท่านจะใส่อะไรก็ใส่ได้ทั้งหมด ต้องการเร่งการพัฒนาผลต้องการเร่งการเจริญเติบโตต้องการให้สงสวย รายละเอียดเดี๋ยวมาฟังกันแต่ละตัวว่าตัวไหนเป็นอย่างไรตัวไหนทำหน้าที่อะไรและแต่ละตัวนั้นผสมกับอะไรและจะใช้อย่างไร แต่ที่แน่ๆ ถ้าใบไม่ดีวันนี้ได้ดอกแล้ว ยาล่ามิล่ายาล่าโกรฮาวแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ดีที่สุดครับสำหรับทุเรียน สำหรับในส่วนของการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ เราคงต้องทำความเข้าใจกับบทบาทหน้าที่ของปัจจัยแล้วก็ความต้องการของพืชในขณะนั้น โดยเฉพาะหลังจากทุเรียนที่ผ่านกระบวนการบานมาแล้วสองสัปดาห์ติดลูกแล้วขนาด ลูกหมากหรือขนาดไข่นกกระทาหรือขนาดไข่ไก่ เราต้องเข้าใจครับว่า ตัวศูนย์บัญชาการของการเจริญเติบโตของผลทุเรียนก็คือใจกลางของผลนั่นก็คือ เมล็ดเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะตรงนี้เนี่ยเม็ดเขายังไม่มี แต่เขาก็จะต้องมีส่วนสำคัญที่จะไปทำหน้าที่ก็คือ การเริ่มสร้าง อะไรที่ไปช่วยในการสร้างเม็ดได้เร็วที่สุด หนึ่ง ปุ๋ยตัวกลาง เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมแนะนำนั้นเราก็จะใช้ปุ๋ยตัวกลางอย่างเช่น สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม มามีโกล ฉีดพ่นไปที่ผลหรือราดทางดินร่วมกับอาหารเสริม ที เค ซอยห้า ยิ่งถ้าอากาศหนาวเราก็ใส่เซอร์คอน มามิโกล สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม หนึ่งกิโลนะครับซอยห้า หนึ่งลิตรเซอร์คอนหนึ่งลิตรราดทางดิน ส่วนการฉีดที่ผลเราก็ใช้ สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม คือไม่ใช่สูตรเดียวครับให้ท่านยึดสูตรตัวกลางสูงอย่างเช่น สิบห้า สี่สิบ สิบห้า ไบโอเมอร์ ก็มีอีก ทีนี้มาดูตัวต่อมา ตัวที่สอง ก็คือสาหร่ายบวกอะมิโน อันเนื่องมาจากสาเหตุคือในผลของทุเรียนในระยะตั้งแต่สิบห้าวันไปจนถึงสี่สิบห้าวันเนี่ย เขายังไม่มีเมล็ดภายใน จึงไม่มีศูนย์บัญชาการสั่งงานที่จะดึงพลังงานเพื่อการเจริญเติบโต เพราะนั้นเราก็ต้องให้สาหร่ายสาหร่ายมีสารองค์ประกอบของออกซินจิบเบอเรลลินไซโตไคนินอยู่ในสารสกัดจากสาหร่ายแถมยังมีพลังงานในรูปของอะมิโนโปรตีนก็คือเป็นสาหร่ายบวกอะมิโนเราก็จะฉีดเข้าเป็นตัวที่สอง ส่วนตัวที่สามเราต้องมาดูว่าเราต้องการอะไร ถ้าทุเรียนของเรา อดน้ำไว้ดอกเยอะก้านเล็กขั้วเล็ก ผลกลมผลสั้น เราก็อาจจะต้องเพิ่มฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid เข้าไป เพื่อดึงให้ขั้วยาวให้ผลยาวนะครับ ดึงให้ยาวขึ้น เป็นการยืดความยาวของเซลล์ เพราะฉะนั้นการใช้ปัจจัยในส่วนของตรงนี้ท่านอาจจะใช้จิบน้ำจิบเม็ดจิบเม็ดก็ของเอราวัณหนึ่งเม็ดต่อสองร้อยลิตร จิบน้ำก็ห้าสิบซีซีถึงหนึ่งร้อยซีซีต่อสองร้อยลิตร อันนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะดึงผลทุเรียนให้ยาว แต่ถ้าในกรณีของทุเรียนสาวที่ผลยาวแล้วเราก็จะต้องดึงกลาง ในการดึงกลางนั้นเราก็ต้องดึงโดยการใช้ ปุ๋ย ตัวกลางสูงที่เราจะใช้อยู่แล้วเอามาร่วมกับฮอร์โมน เอ็น เอ เอ อย่างเช่น แพลโนฟิก ออกซินหรือฟราวสาม ฟราวสามของเอราวัณเคมีเกษตรเนี่ยเขาเรียกเป็น naphthalic acid บริสุทธิ์มากเลยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่า ผมเคยทำงานวิจัยเรื่องนี้แล้วยอมรับว่าเป็นตัวที่ดีมากๆทีเดียวแต่ว่าหลายท่านก็อาจจะไม่คุ้นหูอาจจะไม่รู้จักตัวนี้จะไปขยายด้านกลางของผลให้ป่องกลาง ก็เหมือนกับท่านที่เคยทำชมพู่จำได้นะครับประการที่หนึ่งดึงชมพู่ให้ยาวด้วยสาหร่ายบวกจิบ ประการที่สองหลังจากที่ดึงยาวแล้วก็ดึงกลางให้ป่องด้วยฟราวสามออกซินหรือแพนโนฟิก เพื่อให้ท่านเข้าใจง่ายๆ ท่านดูชื่อสามัญว่า naphthalic acid ส่วนกรณีตัวอื่นๆนะครับอย่างเช่นหนามแดง เราก็ใส่ น้ำตาลคาร์โบไฮเดรต การใส่น้ำตาลคาร์โบไฮเดรตก็เป็นการกระตุ้นเพื่อเพิ่มพลังงานให้สดใสเร็วขึ้น การพ่นปัจจัยกรณีที่สีผิวไม่สดใส ผลชะงักการเจริญเติบโตหนามแดง เราก็ใช้สูตรเด็ดของทีมเกษตรก็คือสูตรขยายผล ก็มียูเรียสามขีดดีไนเตรตหนึ่งร้อยโมฟลุกสามร้อย ซูเปอร์แอคชั่นหนึ่งร้อยใส่ ปัจจัยอื่นๆเข้าไปในเวลาเดียวกันจะเป็น ปัจจัยต่างๆที่ผมได้นำเรียนไว้แล้วเสริมเข้าไปอย่างนี้ก็สามารถที่จะทำได้ในแต่ละผลิตภัณฑ์นะครับที่ผมได้นำเรียนมานี้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้ท่านนั้นลองสำรวจ แล้วก็ดูว่า เรามีปัจจัยอะไรบ้างเราก็จะได้เอามาใช้ได้อย่างถูกต้องบางครั้งเนี่ยเราต้องมาดูว่าทุเรียนของเรายาวแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่จิบ แต่ทุเรียนของเรายาวอยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบดึงให้ป่องกลางเพราะนั้นเราก็ต้องใช้ปุ๋ยตัวกลางสูงอย่างเช่นสิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม สิบห้า สี่สิบ สิบห้าเป็นต้น หรือถ้าหากว่าทุเรียนของเราดีแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้สูตรนี้เราก็ใช้สูตร High Power สิบห้า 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 ไบโอเมอร์ ยี่สิบ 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 มามีโกลนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ใบ นั่นก็เป็นอีกทิศทางหนึ่ง ผมพยายามที่จะให้ท่านเห็นตามบทบาทหน้าที่โดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยหลังจากผ่านสิบห้าวันคือสองสัปดาห์แสดงว่าติดเรียบร้อย เราก็ใช้เวลาดันตรงนี้อีกหนึ่งเดือน ก็เป็นสี่สิบห้าวัน พอครบสี่สิบห้าวันนั้นทุเรียนก็จะโตขนาดขวดโค้กแก้วน้ำนะครับขวดน้ำหรือตามภาษาเราอะไรก็ว่ากันไปครับมีรุ่นตั้งแต่กระป๋องนมไปขวดโค้กใหญ่โค้กลิตรอะไรเหล่านั้นนะครับแต่ว่า ตรงนั้นเนี่ยเราจะต้องใส่ปุ๋ยละ ต้องใส่ปุ๋ยแล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในระยะหางแย้ไหมผมไม่ได้แนะนำให้ใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ที่หลายท่านฟังเมื่อวานก่อนนี้อาจจะเข้าใจว่า กรณีของตรงนี้เป็นเหตุมาจาก กรณีต้นที่มีสภาวะทรุดโทรม ใบ เสียหายมากจากกระแสลม แล้วก็ใบหลุดแล้วใบอ่อนกำลังมา เพราะฉะนั้นจึงต้องใส่ปุ๋ยครับแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เอาปุ๋ยละลายน้ำราดกับอาหารเสริมยิ่งจะทำให้ได้ประโยชน์เร็วขึ้นอันนั้นคือเนื้อหาของเรา การใช้ปุ๋ยละลายน้ำก็อย่างเช่นการใช้ปุ๋ยสูตรที่ละลายได้เร็วที่สุดก็คือสูตรเสมอก็ได้นะครับบวกกับ ที เค ซอยห้า นะครับราดลงไปทางดิน อันนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่ในขณะนี้เนี่ยย้ำเลยนะครับว่าดอกทุเรียนที่โรยอยู่ตามโคนนั่นคืออาหารที่วิเศษสุดแต่ เราก็ต้องใช้อาหารตรงนี้แหละครับให้เป็นประโยชน์โดยการใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาของอาจารย์วันธนีชุ่มจิตแปดถุงต่อน้ำสองลิตรนำไปราดทับดอกอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะกลายเป็นอาหารทันที
ข่าวดี
เป็นสูตรสำเร็จนะครับกับกรณีที่เราจะเร่งการเจริญเติบโตของผล แล้วก็ทำให้ใบนั้นสามารถที่พัฒนาและเจริญเติบโตออกมาได้ดีในสภาวะที่มีการแตกใบอ่อนรวมถึงการเร่งรูปทรงให้สวยงามก็คือป้องกันการบิดเบี้ยว ถ้าเป็นภาษาชาวทุเรียนเขาเรียกว่าปั้นทรง ในการปั้นทรงนั้นก็คือสิ่งที่ผมได้นำเรียนทั้งหมดแล้วให้ตั้งแต่หลังจากสิบห้าวันไปจนกระทั่งถึงสี่สิบห้าวันถึงห้าสิบวันก็ยังสามารถที่จะให้ได้แล้วก็ ทรงนั้นเขาจะไปเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งคือที่หกสิบวันหลังจากดอกบาน ตรงนั้นเราก็จะว่ากันอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือประเด็นสำหรับทุเรียนในวันนี้นะครับแล้วก็ให้เนื้อหาสาระว่าการหรือพัฒนาการเนี่ยเขาแบ่งเป็นช่วงๆในการแบ่งแต่ละช่วงๆนั้นเขาก็จะมีจุดเด่นอยู่กับแต่ละปัจจัย เพราะฉะนั้นในช่วงของการที่ท่านมองประเด็นแล้ว เรา ยังไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจว่าเอ๊ะเขาจะติดหรือไม่ติด ตรงนี้ ก็ให้ดูเรื่องของระยะเวลากับการพัฒนาการของเขาด้วยนะครับเราก็จะสามารถที่จะเห็นภาพได้ชัดเจนก็เหมือนอย่างวันนี้เนี่ย เราลองไปดูที่หางแย้ก็ได้ถ้าหางแย้ยังเขียวสดใสและค่อยๆแห้งไปอย่างช้าๆอันนี้ติดแน่นอนครับ เป็นภาษาที่เขาเรียกว่าหางแย้ ก็คือก้านเกสรตัวเมียนี่คือสาระในส่วนของวันนี้